สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าๆวันนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับฝนตกหนักเลยนะครับ วันนี้นะครับเลยไม่ได้พาน้องลักกี้ไปออกไปเดินเล่นนะครับนู่นนะครับ ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ เทลงมาแต่ตอนเช้าๆเลยนะครับพอก่อนก็ได้ทำความสะอาดพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฝนตกมาก่อนนะครับ เลยไม่ได้พาน้องออกไปเดินเล่นนะครับ วันนี้นะครับดู ลักกี้นะครับ อยู่นู่นเลยครับนู่นครับ น้องลักกี้นะครับเล่นดินเล่นโคลนอยู่นู่นเลยนะครับ เล่นดินเล่นโคลนอยู่นู่นเลยนะครับ พอควันก็ได้กางเต็นท์ไว้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่พักอยู่นะครับ ตรงนี้เนาะแต่ลักกี้ไม่มีที่พัก ฝนนะครับ ไม่มีที่บังฝนนะครับที่มีแต่ที่บังแดดนะครับ ตอนนี้ก็เล่นดินเล่นโคลนอยู่ครับตัวนี้นู่นนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ เปียกฝนเลยนะครับ วันนี้ครับลักกี้นะครับ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยนะครับ แต่ว่าเล่นดินเล่นโคลนแล้วนะครับนู่นครับดูน้องเล่นดินแล้วครับนู่น เล่นดินเล่นโคลนใหญ่เลยวันนี้นะครับ ฝนตกหนักมากเลยครับตอนเช้าครับ น้ำเริ่มไหลลงมาแล้วครับตอนนี้ครับผม ฟ้าร้องด้วยนะครับ โอ้ ลักกี้นะครับเปียกฝนหรือเปล่าลักกี้วันนี้นะครับ เปียกฝนหมดเลยนะครับฝนก็เทลงมาแรงด้วยนะครับขอเล่นดินเล่นโคลนอยู่นู่นด้วยนะครับลักกี้ครับบรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้นะครับผม ทองเงินว่าไงนะครับนู่นทองเงินก็อยู่ทางนู้นครับมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นกันเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับวันนี้ น้องก็จะเล่นดินเล่นโคลนนะครับ ตอนเช้าเลยนะครับ ตอนเช้าตั้งแต่7 นาฬิกานะครับ7 โมง 6 โมงนี่แหละครับพ่อขวัญก็ตัดหญ้ามาก็ทำความสะอาดพื้นที่ให้น้องลักกี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ฝนตกหนักลงมาเลยนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยนะครับกางร่มอยู่แล้วครับตอนนี้ ถ้าไปก็เปียกฝนแน่นอนนะครับ ดีมากนะครับเมื่อกี้เก็บ ทำความสะอาดพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับฝนก็เทลงมานะครับ แต่ว่าน้องของเราสิครับนู่นครับเปียกฝนเลยนะครับ เปียกฝนเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาหญ้าไปให้กินนะครับ เดี๋ยวให้ฝนหยุดซาลงหน่อยนะครับ ถ้าเอาไปให้กินตอนนี้ก็คงไม่กินเหมือนกันครับ เพราะว่าพื้นที่มันแฉะนะครับ พื้นที่แฉะนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนไม่ตกนะครับ เมื่อคืนไม่ตกน้องก็ได้นอนด้วยนะครับ เมื่อคืนเนาะแต่ตกตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้นะครับผมมาดูครับโอ้ย ดูครับฝนตกแรงเหลือเกินนะครับ ตอนนี้นะครับ ลักกี้จะทำยังไงเนาะวันนี้นะครับ จะได้กินหญ้าหรือเปล่าเนาะ มันจะหยุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับฝนวันนี้นะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับ วันนี้นะครับ น้ำป่าไหลหลากเลยครับ ตอนนี้นะครับ ดูน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับ <laughs> น้ำก็จะไหลลงมาทางนี้นะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักนะครับนู่นครับสาวสวยของเราก็ยืนเล่นนะครับเล่นนะครับ เล่นดินเล่นโคลนใหญ่เลยนะครับนู่นครับผมมองเห็นหรือเปล่าเนาะนู่นนะครับอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักนะครับ วันนี้นะครับ อากาศก็จะเย็นสบายอยู่นะครับ แต่ว่าพื้นที่ก็จะแฉะนิดนึงนะครับ วันนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยมองเห็นน้องลักกี้นะครับนู่นครับเพราะว่าฝนตกหนักเนาะกี้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับวันนี้นะครับดูครับน้ำนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับนู่นครับไหลหลากเลยนะครับ วันนี้นะครับโน่นน้องลักกี้ของเรานะครับ ยืนนิ่งเลยนะครับ ไม่ได้กินหญ้าเลยนะครับเพราะควานยังไม่ได้เอาให้เลยครับ ตอนนี้นะครับ รอดูก่อนนะครับฝนซาก่อนเนาะถ้าเห่าให้ก็น่าจะไม่ได้กินเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่แฉะมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับได้ทำความสะอาดของน้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับคืนนี้คงไม่ได้นอนอีกแล้วน้องลักกี้ของเรานะครับแฉะเยอะเกินนะครับ น้ำก็ไหลหลากมาเลยนะครับ วันนี้นะครับผม น้ำก็ ไหลลงมาแรงมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าทางนี้ก็จะเป็นทางต่ำเนาะทางบนนู้นก็จะเป็นทางสูงนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาทางนี้นะครับ ผม รอดูครับน้องวนไปวนมาแล้วนะครับ หาทองเงินทองเงินก็ไม่กินหญ้าเหมือนกันครับนู่นครับเพราะว่านะฝนตกหนักเนาะวันนี้นะครับมองไม่ค่อยเห็นน้องลักกี้เลยนะครับนู่นครับเห็นแต่ลางๆนะครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆนะครับยังมองไม่ค่อยเห็นเลยครับเพราะว่าฝนตกหนักและก็มีหมอกลงด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในผืนป่านะครับ วันนี้ก็ไม่ได้พาน้องออกเดินเล่นเนาะเพราะว่าฝนตกหนักนะครับแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้นะครับ อ้าวสาวสวยของเรานะครับหันพ้นให้เลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ไกลนะครับเพราะพันถูกไกลนะครับเข้าอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับฝนตกนะครับเนาะ มาดูบรรยากาศตอนเช้าเช้ายามฝนตกของน้องลักกี้ในวันนี้นะครับผม <laughs> ดูฝนตกหนักเหลือเกินเนาะวันนี้นะครับ จะทำยังไงดีเนาะวันนี้ เดี๋ยวให้รอฝนหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อขวัญก็จะได้เอายาไปให้น้องกินนะครับ ให้ซาลงก่อนน่าจะหยุด สักพักน่าจะหยุดนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ ยังตกแรงอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าลมแรงก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ เพราะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะเนาะ แต่ดีมากเลยนะครับฝนตกเฉยๆนะครับฝนตกเฉยๆนะครับ วันนี้เนาะก็ตกแรงด้วยนะครับ แต่ลมก็ไม่ค่อยมีนะครับ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม